ครับแม่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นปลาดุก เฮ็ดจั่งใดนี่ก็แม่มาบ่ทันอีกแล้ว สิบ่ได้เฮ็ดใหม่คลิปหน้าบ่
ฟักปลาดุก
ฟักปลาดุก
ตำพริกดิบใส่กระเทียมใส่
ปลาดุกนี่ต้มแล้วบ่จั่งฟักนี่
บ่ปลาดุกดิบดิบ
ปลาดุกดิบดิบ เฮ็ดจั่งใดแหน่
ฟักดิบดิบแล้วก็ลงหม้อ
ฟักดิบดิบแล้วก็เอาลงหม้อ
อืมอืม ตำ
ก้างมันออกอยู่บ่
กางมันก็
ก้างมันเอาออกอยู่บ่ก้าง
บ่ออกมีแต่ก้างมัน
ไส เอาคือออกได้ ลืบออกเลยบ่
ดืบออกกุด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 ฟัก
ฟักแล้วใส่อิหยังแหน่ในหม้อนี่
น้ำปลาชูรส
น้ำปลาผงชูรส
พริกกับซอสตำ
ตำ ตะไคร้กระเทียม
อืม
ใส่หยังอีกแหน่บัดทีนี้
กระเทียม เท่านั้น
ปลาแดกใส่อยู่บ่นี่
ปลาแดกก็ใส่
นี่คือว่าเท่านั้น
เพราะว่าน้ำข้าวปุ้นต้องใส่ปลาแดกมันจั่งนัว
หัวมันต้องใส่นำบ่
ข้าวปุ้นอีสาน นี่เด็กหัวมัน
นี่ครับเบิ่งบ่ทันครับ
น้ำข้าวปุ้นอีสานโอ้ยบ่ทันก็ส่ำทันน่ะนี่
ตามคำเว้าไป
แค่นี้ทันแล้ว
อืม
ฟักปลา
กะทิอยู่บ่บัดทีนี้
พริกใส่กับปรุง
นี่บ่สุดท้าย
อืม ให้มันสุก
นี่ครับไปเฮ็ดน้ำยาปลาดุกสูตรยายตึงลองเบิ่ง
กินแซ่บเด้อ
แต่ต้องมีโหระพาบ่แม่
มีข้าวใส่
แต่ต้องมีกะทิ
อืม
เอาไล่ไม้กันนะแม่ไล่ไม้กันนะ ปลาดุกสับเนื้อมา
สับเนื้อแล้วก็
สดสด
กระเทียม
กระเทียม
ตะไคร้
ตะไคร้
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกปลาร้าแล้ว
น้ำปลาชูรส
น้ำปลาชูรสนี่ ง่ายๆ
ตำบักพริกดิบ
ตำบักพริกดิบใส่
อืม
ง่ายง่ายบ่ยาก บ่ยากแซ่บพร้อมเอาเอาน้ำตาลใส่นำลืมบอก
นี่น้ำตาลมาไหม
น้ำข้าวปุ้นสิขาดน้ำตาลบ่ได้
น้ำปุ้นต้องใส่น้ำตาลนะครับแล้วก็กะทิขาดบ่ได้
ใส่น้ำตาล
กระชายบ่ใส่บ่แม่
อันนี้ก็บ่ใส่
บ่มีก็บ่ใส่ใส่คือเก่า
มันมีกระเทียม
กระเทียมก็หอมคือเก่า
มีกระเทียมก็พอแล้ว
นี่ครับน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุก ต้มโดนอยู่บ่นี่ แฟนคลับบอกให้เฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องให้แหน่
คือกันนี่ล่ะ
คือกันบ่
เราก็เอาปลากระป๋องลงจั่งซี้ล่ะตำแจ่วปลาแดกผงชูรสใส่
อืม
เราก็เอาน้ำอันนี้ลง เดียวกัน
กะทิลงให้แล้วแล้ว
เทลงก็จบแล้ว เสร็จแล้ว
ผักหอมบ่ใส่เลยแม่นบ่
หอมมีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่
ผักหอมมีก็ใส่บ่มีก็ใส่ครับ หอมบั่วบ่
หอมบั่ว
มีผักกินกับข้าวปุ้นบ่ล่ะครับ
ใส่กะหล่ำ
มีแต่กะหล่ำ บ่มีสะระแหน่บ่
บ่ มื้ออื่นนี่สะระแหน่จั่งสิเข้า นี่ไง สงกรานต์แม่ค้าผักก็บ่ลง
แม่นอยู่แฟนคลับว่าอยู่กินตำบักหุ่งมื้อนี้ไม่มีผักเลยเขาว่า
อืมบ่มีผักอยู่ตลาดก็บ่มีผัก
เพราะว่าเขาปิดหลายครับเดี๋ยวนี้เทศกาลสงกรานต์
อืม บ่มีฮอดผักใส่ลาบมื้อนี้
อืม
ได้นำแม่ค้าบ้านนอกเจ้าหนึ่ง
พวกส่งผักส่งหยังเขาพักเบิดครับเลยบ่มีเลย นี่แจ่วน้ำกะทิสุดท้ายแล้วก็น้ำตาล แล้วก็ปิดท้ายต้องมีโหระพาครับ
อืมถ้าบ่มีโหระพามันสิบ่หอม
โหระพาก็น้อยโพด
<laughs> มันบ่มี
ผักแพรวปรุงแล้วแม่
แม่ค้ามันก็บอก
ผักแพรวมากินกับแซ่บที่สุดเลยครับน้ำยาข้าวปุ้น แต่ว่าต้องเป็นสูตรเข้มข้นจั่งซี้
มันปวดแล้วก็เอาเลย
แฟนคลับว่าแม่เฮ็ด อั่น บ่เป็นหรอกครับแม่เฮ็ด อั่น หมี่กะทิ
อืม
หมี่กะทิ
แม่บ่เคยเฮ็ด
หลายอย่างโพดแม่บ่เคยเฮ็ดว่าซั้น เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งดอกครับบ่ยากผมเฮ็ดได้อยู่หมี่กะทิมัก ข่าอ่อนนี่คือบ่ลวกแม่
ลวกมื้ออื่นจั่งลวกกับแม่ปอกมันแล้ว
ใบกะเพรามาหยังใบกะเพรานี่
จักแหล้วพ่อไปเก็บโหระพาก็ได้กะเพรามาพร้อม
บ่ ข่านี่นึ่งปลาอยู่มื้อนะแม่ นี่ชูรสครับนี่ตะไคร้ใส่ตะไคร้อยู่บ่น้ำยานี่
ใส่ มันสิหอม มีก็ใส่
บ่มีก็บ่ใส่ก็ได้สูตรแม่ง่ายง่าย ดัดแปลงได้สบาย นะครับน้ำยาปลาดุก น้ำตาลต้องมีหมดจักหน่อย
ไม่เว้าหยังก็ได้
<laughs>
โทษโลกคิ้วตาย
อืม เดี๋ยวอย่าใส่โตว่ามันสิขิว
ไปกินได้
เรียบร้อยแล้วบ่ซุมนี้
นี่ก็ยาก บ่มีพิธีรีตองบ่มีความยุ่งยากเลย
บ่แซ่บก็ใส่น้ำปลาชูรสลงไป
อืม
เรียบร้อยครับ โทรศัพท์ร้อนอีกแล้ว เสร็จแล้วบ่แม่น
เสร็จแล้ว
สุดท้ายก็ใส่ผัก ใส่ผักลงไปเบิ่งนะ นี่ครับอากาศมันร้อนครับเมืองไทยอยู่นี่ โทรศัพท์ก็ร้อน อืม ใส่โหระพาลงไปขั้นตอนสุดท้ายจบ ตักกินเลยบัดทีนี้แซ่บแน่นอน น้ำยาข้าวปุ้นสูตรยายตึงน้ำยาปลาดุก
สุกแล้ว
เจอกันตอนกินครับ